6 บาท
อืม
เชียงใหม่นี่ก็ย่อมเยาวมาหน่อย
คือ ผมว่าเราต้องมองเรื่องนี้เหมือนว่ามันคือการลงทุนหรือเปล่า
อ่านิดนิด
ใช่ไหมบางทีใช่ไหมหนุ่มๆเนี่ยอยากจะอะไรนะพิชิตใจสาวใช่ไหม
อืม
ก็ต้องลงทุนหน่อยใช่ไหมครับ
อืม
จะเอาดอกไม้ปกติเหมือนคนอื่นเขาไม่ได้ ต้องไปเอามาจากเนเธอร์แลนด์อะไรเงี้ยนะ
อืม อืม
มันก็อาจจะ ตีค่าว่ามันคือการลงทุนหรือเปล่า
<laughs> อ่าใช่ก็ส่วนหนึ่งอืมฮึ
นะ แต่ว่าลงทุนแล้วคุ้มหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งนะอันนี้ก็เป็นที่ไป
อืม อืม
คุยถกกันต่อนะว่าลงทุนอย่างนี้มันคุ้มไหมเนี่ยแล้วสรุปแล้วจะได้ใจสาวหรือเปล่าเนี่ย
อืม อืม
นะปรากฏก็ต้องศึกษาก่อนใช่ไหมการลงทุนใช่ไหมก็
ฮะ
ค่ะ
คงต้องศึกษาก่อนว่า
ฮะ
แล้วสาว
สาวชอบหรือเปล่า
เจ้า เป็นคนยังไงใช่ไหมคือถ้าเกิดว่าสาวเจ้าให้ความ สำคัญกับเรื่องดอกกุหลาบในวันนี้วันเดียวก็อาจจะคุ้ม
อืม
แต่ถ้าเกิดสาวเจ้าบอกว่าน่าจะมีอะไรอย่างอื่นด้วยอันนี้สงสัยต้องคิดยาวๆหน่อยนะ
อืม
อืม
เพราะว่าให้ดอกกุหลาบวันเดียวคงไม่ work
คือความรักหรือความรู้สึกดีๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องสร้างสมนะคุณเรืองวิทย์เนาะ
ครับ
มันเป็นเรื่องที่ ต้องใช้ความสม่ำเสมอแล้วก็ความใส่ใจอ่ะดิฉันว่าแบบ
อืม
อืม
บางทีวันวาเลนไทน์วันเดียวโอ้โหทุกอย่างทุ่มเทตู้มาแล้วหลังจากนั้นแบบฟีบลงก็มันก็รู้สึกแย่เหมือนกันเนาะ
อืม
อืม
คืออาจจะฟีบลงด้วยว่ากระเป๋าฟีบไปด้วยไงเพราะไปทุ่มวันนั้นวันเดียว เนี่ยก็มีการวิจัยมาเหมือนกันนะคะทางด้านของ ABAC Poll นะคะเขาไปทำ research เรื่องการจับจ่ายใช้สอยของชายหญิงในช่วงวันวาเลนไทน์เนี่ยส่วนใหญ่ก็ 65% พาไปทานข้าวนะคะ40%เขาก็ไปดูหนังกัน 32% ก็จะทำอาหารทานกันเองนี่ดีเหมือนกัน 18.5% ไปพักตากอากาศแล้วก็รองลงไปก็ฟังเพลงเที่ยวกลางคืนผับเธคมีถึงไปต่างประเทศแต่ว่าค่าใช้จ่ายที่วางแผนกันไว้สำหรับไปเที่ยวหรือทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะพบว่าร้อยละ 13.8 เนี่ยจะใช้ไม่เกิน500 บาทนะคะขณะ
อืม
อืม
ที่ 17.9 นะคะจะใช้จ่าย501ถึง 1,000 บาทนะคะ 31% บอกว่า 1,000 ถึง 2,000 นะคะที่มากขึ้นไปหน่อย 2,000 ถึง 3,000 จะอยู่ที่ประมาณ 18% แต่ว่าร้อยละ 18% ที่ประชากรที่ตอบเนี่ยบอกว่ามากกว่า 3,000 ก็เงินเฉลี่ยสำหรับไปเที่ยวทำกิจกรรมต่างๆจะเท่ากับ 1,950 เพศชายวางแผนใช้เงินมากกว่าเพศหญิงที่เราคุยกันเพศชายจะ 2,000 กว่าบาทเพศหญิง 1,700 นะคะ เดี๋ยวตอนนี้มีคุณปรีชาจะเข้ามาพูดคุยกับเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะคุณปรีชา
ครับ
สวัสดีค่ะคุณปรีชาคะ
ฮัลโหล
ค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะได้ยินค่ะคุณปรีชาเชิญเลยค่ะ
ครับได้ยินไหมครับ
ครับผมปรีชาฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
อยากจะเรียนถาม
อืม
ไอ้หุ้นธนาคาร TMB อะฮะ
ทำไมฮะ
คือผมไม่เคยซื้อเลยไม่เคยซื้อหุ้นเลยนะฮะ
แล้ว
ผมเห็นเข้าหุ้นเขาทำไมราคาถูกเหลือเกินบาท70กว่าอะไรเงี้ย
<laughs> ไอ้คำถามคืออะไรว่าทำไมมันถูกเหรอ
จะถามว่าทำไมมันถึงถูกแล้วทำไมกิจการทั่วๆไปเขาเป็นยังไงบ้างฮะแล้วเขามีเงินปันผลไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อโอ้โหอันนี้ละเอียดเลยนะแต่เอาเข้าคร่าวๆที่
เอาคร่าวๆฮะคร่าวๆฮะ
เราคร่าวๆก็คือว่า ตัวทหารไทยเนี่ยเดิมมันก็เคยมีปัญหานะฮะแล้วมันก็มีการซื้อหุ้นซื้ออะไรกันอยู่สักจำความได้สมัยอดีตก็เข้าใจว่าทางกลุ่มคุณชินวัตรก็เข้าไปซื้อมั้งตอนนั้นนะชื่อคุณโอ๊กอะไรนะฮะ
มีข่าวว่าคุณโอ๊ค ค่ะ
แล้วก็ตอนหลังเขาก็เริ่มเปลี่ยนมืออะไรกันไปบางส่วนแล้วตอนนี้เข้าใจว่ามีแผนที่กำลังจะหาผู้ร่วมทุนอะไรประมาณนั้นนะ
ก็เป็นข่าวมาตั้งนานแล้วนะว่าคลังจะขายหุ้น
ก็หาจีบกันอยู่เนี่ย
ตอนนี้ผู้ถือหุ้นเป็นฝรั่งเยอะใช่ไหมฮะ
ING นะ
อ่าฮะ
ค่ะ ING
อ่าฮะ คุณ
IMC คือใครนะฮะ
ING
ING ฮะ
IMG
ING เป็นกลุ่มสถาบันการเงินจากประเทศเนเธอร์แลนด์ครับก็
อ๋อ
อืม
ครับ
ครับคุณชูวิทย์เอ้ยคุณเรืองวิทย์มีอะไรจะเสริมไหมฮะ
ครับก็คือผมไม่ได้ ดูหุ้นเป็นแต่ละตัวอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่า
อ่าฮะ
ผมคิดว่าถ้าเกิดจะหาข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยน่าจะลองปรึกษาทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์ดู
อืม
นะครับว่า สนใจหุ้นตัวนี้หรือตัวไหนคือประเด็นของผมคือว่าถ้าเกิดสนใจหุ้นธนาคารพาณิชย์ก็เข้าไปไล่ดูก็ได้นะครับ
อืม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 
อ๋อ
หลายๆตัวนะครับก็เปรียบเทียบกันไปนะครับแต่ว่า
ครับ
เรื่องของมูลค่าของหุ้นเนี่ยนะครับ คงไม่ได้เป็นประเด็นว่าจะเป็น ตัวที่จะชี้แนะว่ามันน่าสนใจในการลงทุนหรือเปล่านะครับคือบาทกว่ากับ10
อืมอืม อืม
บาทมันไม่ ได้มีผลอะไรนะครับ ในการลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยส่วนใหญ่ที่จะดูเนี่ยคือว่าดู ว่าโอกาสในการที่มันจะเจริญเติบโตไปข้างหน้าเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่
อืม
นะครับ
อ๋อ
อืม แต่ถ้าพูดถึงถ้าเอาสถานะปัจจุบันนะสถานะปัจจุบันเนี่ยก็ เขาก็มีการขยับในแง่ของ ผลประกอบการก็ดูดีขึ้นนะและนโยบายเชิงรุกก็เยอะขึ้น นะอย่างล่าสุดก็มีโครงการอะไรนะมีหรืออะไรสักอย่างเนี่ยที่พยายามทำให้ ผู้ฝากเงินผู้ทำธุรกรรมทางการเงินใช้ออนไลน์ก็มีแคมเปญที่ก็คึกคักขึ้นนะฮะ
อืม
ครับ
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ นักทุนตอนนี้เขาก็เล่นข่าวกันเหมือนรอคนมาซื้อมันก็มีข่าว
รอคลังขายหุ้นเลยเพราะฉะนั้นนะ
ใช่ประมาณนั้นซึ่งถ้าดูผมดูระดับราคามันก็ไต่ๆมา
บาท 73แต่ว่าจำได้ว่าคือคุณตาดิฉันเนี่ยเป็นทหารแล้วแต่ก่อนก็มีหุ้นตัวนี้โอ้แต่ราคาแต่ก่อนมันต่างกับตรงนี้มากมากมายมันแพงกว่านี้เยอะๆอะค่ะ
อ่า อืม ครับ อืม
อืม
ก็จริงๆถ้าจะลงทุนในพวกหุ้นทางด้านสถาบันการเงินก็มีให้ดูเยอะนะมีให้เลือกเยอะ
แนะนำอย่างนี้ดีไหมคะคุณปรีชาเดี๋ยวรอฟังช่วงท้ายที่คุยกับนักวิเคราะห์ดีไหมคะจะได้ถามให้ละเอียดละเอียดนะคะ
นะ อ่าเดี๋ยวเขาจะช่วยถามให้
ดีครับดีครับดีครับผมจะ
ครับ
นะคะ
รอฟังตอนเกือบ จากนี้ไปใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ฮะใช่ฮะใช่ฮะ
ตอนท้ายค่ะตอนประมาณ10 นาทีสุดท้ายค่ะ
ครับ
ครับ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 
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อืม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 ฮะ
026414191 นะคะกำลังคุยกันเรื่องของวันแห่งความรักที่ใกล้จะมาถึงกับการใช้จ่ายเงินกันอยู่นะคะ
อืมเดี๋ยวเรื่องอื่นๆก็ได้นะฮะ
เชิญค่ะ
ครับอ่ะก็เมื่อกี้ความจริงก็เป็นกรณีตัวอย่างได้เหมือนกันนะคุณเรืองวิทย์เนี่ยแบบเวลาพิจารณาจะลงทุนในหุ้นสักตัวหนึ่งอะไรอย่างนี้มันบางครั้งไปใช้ว่าราคาถูกแล้วเลยคิดว่ามันจะแพงในอนาคตมันก็คงไม่ใช่นะ อ่ะคุณเรืองวิทย์อยู่ไหมฮะ
ครับ
อ่า
ครับผม
ฮะฮะ
ก็ เดี๋ยวไม่ทันได้ยินครับเมื่อกี้เสียงเบานิดนึง
อ๋อกำลังพูดว่าบางครั้งจะไปดูว่าราคามันถูกเลยเออมันน่าสนใจไหมอะไรอย่างนี้มันก็คงไม่ใช่เป็นตัวตัดสินนะ
ใช่ครับอย่างที่เรียนไว้คือไม่ใช่ไปดูราคาที่เรียกว่า
อืม
ราคา ซื้อขายนะครับ
ค่ะ
อืม
คือมันต้องไปเปรียบเทียบกับหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นราคาที่เปรียบเทียบกับมูลค่าทางบัญชีนะ price to book หรือราคาเมื่อเทียบกับรายได้หรือกำไรนะฮะ price PE ratio อะไรเงี้ยนะต้องไปเปรียบเทียบอย่างนั้น
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วหลายๆคนก็บอกว่าราคาหุ้นมันถูกดีน่าซื้อไอ้คำว่าถูกในที่นี้เนี่ย มันไม่แน่นะฮะเพราะว่าบางทีมันอาจจะไม่ขยับไปไหนก็ได้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราดูถึงเรื่องของหุ้นเนี่ยเราจะดูโอกาสในการเจริญเติบโตไปในอนาคตมากกว่า
อืมคือเราซื้ออนาคตใช่ไหมฮะโดยเรามองว่าจากสถานะปัจจุบันเขามีอนาคตต่อไปข้างหน้ายังไง
ครับ ครับ ครับ
อืม
ครับ
อืมอืมครับอ่ะเดี๋ยวมีอีกสายคุณจอยฮะ
สวัสดีค่ะคุณจอย
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
พอดีว่าที่บริษัทอะค่ะเขาไปคือมีเงินเขาเรียกอะไรนะคะเงินกองทุน
ครับ
ค่ะ
นะคะซึ่ง
สำรองเลี้ยงชีพ
ใช่
อ่าฮะ
แล้วเขาก็ไปลงทุนกับเป็นกองทุนรวมของ AIA ให้เป็นผู้บริหารนะคะ
อืม
โดยที่ผลตอบแทนคือจะบอกว่าเรโชในการลงทุนเนี่ย ไปเป็นพวกตราสารหนี้เนี่ยสักประมาณ 75% ก็หุ้นเนี่ย 25%
โอ้โหเยอะเนาะ ฮะ
คือคนที่เขาเป็นคนจัดการคนที่บริหารฝ่าย
ครับ
HR ค่อนข้างเป็นคน conservative
อนุรักษ์อนุรักษ์อ่า
ใช่ทีนี้ปรากฏว่าผลตอบแทนเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสัก
อ่า
1.6% เท่านั้นเอง
โนแย่เลยนะ
คือโดยส่วนตัวเนี่ยไม่มีปีที่แล้วนะคะ
ครับ
โดยส่วนตัวมองว่าถึงแม้ว่าเรโชการลงทุนแบบนี้เนี่ยนะคะ 75-25 เนี่ย
อืม
คือส่วนตัวยังมองว่า 1.6% มันน้อยไปหรือเปล่าอะค่ะ
อืม
ไม่ทราบว่าพอจะมีความเห็นไหม
ก็ เป็นไปได้ว่า75/25 return แค่1%กว่านี้ น้อยมากเนอะคุณเรืองวิทย์นะ
น้อยครับ
อืม
ซึ่งอาจจะโอ้โหเขาแสดงว่าเขาซื้อตราสารหนี้ไว้แบบผลตอบแทนต่ำมากเลย
ค่ะ คงแบบไม่ค่อยได้บริหารด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่า
อืม อืม
ก่อนหน้านี้เนี่ยปี 2010 เนี่ย
ฮะ
อันนั้นผลแทนก็ประมาณ 2% 3% อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ซึ่งตอนนั้นก็น่าจะไม่แน่ใจว่า
อืม
50-50 หรือ 75-25 ค่ะแต่ส่วนตัวก็ยังมองว่ามันน้อยมากทีนี้ก็เลยกำลังมีคุยกับที่
อืม อืม
HR ว่า
ฮะ
ขอเปลี่ยนกองให้บริษัทเปลี่ยนกอง
เอ๊ะ ที่บริษัทนี่พนักงานเยอะไหมฮะ
ค่ะ ไม่เยอะค่ะประมาณ30คนนะคะ
อ๋ออ่าอ่าอ่าเพราะฉะนั้นมันคงทำเป็นแบบ
ค่ะ
employee choice ไม่ได้นะคุณเรืองวิทย์
แต่ว่าของกสิกรอย่างนี้เพราะว่าเข้ามา
แล้วแต่นะครับเพราะว่าในแต่ละบริษัทเนี่ยเขาน่าจะมีทางทำให้ได้นะครับที่เขาเรียกว่าเป็น
อ๋อ
pool fund อะไรเงี้ยนะครับ
อ่าฮะ
อ๋อ
แต่ว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับที่ได้ดูนะครับแล้วก็
ค่ะ
ผมคิดว่า คุณจอยกับพนักงานบริษัททั้งหมดเนี่ยน่าจะมาร่วมกันคุย
เออนั่งคุยกันสักครั้งอืม
นะครับทั้ง 30คนเนี่ยแล้วบอกว่าเอ้ยเราอยาก
ค่ะ
คือทั้ง30คนอาจจะมองไม่ตรงกัน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ